E-FARM LAMPHUN ไม่ต้องบอกช่วงนี้เป็นช่วงอะไรนะฮะเพราะว่าไฟฟ้าหลอดไฟฟ้าออกแล้ว นี่คือย่ำค่ำนะฮะ 5 โมงเย็นแล้วของ E-FARM LAMPHUN ไฟเริ่มเปิดแล้ว วันนี้เราก็จะมาเช็คดู นี่ กระบองเพชรแคลิฟอร์เนียนี่เป็นกระบองเพชรที่ทานได้ทั้งใบ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีลูก มีดอกออกมาให้เราได้กินกันนะ ก็ทดลองนะครับทดลองว่ามันจะออกไหม นะฮะซื้อมาแค่ อันเดียวเนี่ยฮะ ข้างล่างเนี่ยฮะ นี่แล้วมันก็ออกมาเร็วมากเลย นี่ได้มา1ใบนะแล้วตอนนี้กำลังจะออกอีก4ใบ1 2 3 4 4ใบนี่มีคนจองแล้วนะครับ ใบละร้อยใบละร้อย <laughs> บ้าไหมครับคนที่มาดูพรรคพวกเพื่อนฝูงบอกว่า จองแล้วนะ เราก็บอกว่าใบละร้อยนะถ้าจองอ่ะ เอาใบละร้อยตอนนี้มีคนจองแล้วใบละร้อยที่อีฟาร์มลำพูนแม่เรากะว่าจะมาผัดกินซะหน่อย เลยไม่ได้กินเลยมีคนจองซะแล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับนี่คืออีฟาร์มลำพูน อยากอวดนะครับอยากอวด อยากอวดครับอยากอวด ไม่น่าเชื่อว่ามันจะได้ผล กระบองเพชรแคลิฟอร์เนียเดี๋ยวรอดูผลนะครับดูผล กับดอกมันจะออกเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้ใบมาละ ตกลงว่าเราได้ทั้งหมด5แล้วนะครับ1 2 3 4 5หลังจากที่ซื้อมา นี่ใบเนี้ย300 บาท แพงมากๆแพงมากๆ <laughs> อีฟาร์มลำพูนครับ